พาเพื่อนมาดูลำโพงบลูทูธนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จมันบอกก่อนนะครับลำโพงบลูทูธตัวนี้ช่างวิทย์ เลิงนกทาจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จนะครับ <laughs> เผื่อใครหลงเข้ามาดูนะ KTS หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ ก็แจ็คชาร์จมีปัญหาในตรงห้าโวลต์เขาเนี่ยนะครับมีปัญหานะฮะ เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการซ่อมลำโพงบลูทูธ บทพากย์เสียงภาษาไทยสำเนียงอีสานโดยช่างวิทย์ เลิงนกทา นะครับ พวกเห็นไหม ไอไอแบตตัวนี้มันก็หลุดออกมาติดมันจะติดอยู่ที่ตู้ติดอยู่ที่ตู้ มันเป็นกาวติด อันนี้มันก็หลุดออกมาอย่างนี้ จะทำในส่วนของแจ็คชาร์จก็อย่าลืมด้วย เปิดดูหน่อยที่มันเปิดติดเปิดอะไรหรือเปล่า เออมันก็ตุงลุงตุงลุงอยู่นะ แล้วทีนี้ก็อย่าลืมเช็คนี่มันมีบูอะไรพวกนี้ เช็คว่ามันดังหรือเปล่า โอเคเครื่องก็ใช้งานได้นะครับ เครื่องใช้งานได้แจ็คชาร์จมีปัญหานะครับ ก็ถอด แบตเตอรี่ออก คลิปวิดีโอช่างวิทย์เนี่ยไม่มีเก่ามีใหม่หรอก นี่คือแนวทาง แนวทางก็ <laughs> เมื่อมันยังไม่มีมันก็ใหม่อยู่เสมอ เมื่อมันเวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้วยังไม่ได้ดูมันก็ยังใหม่อยู่เสมอ เพราะว่ามันเป็นงานซ่อม มันไม่ค่อยได้ เพิ่มเติมในส่วนของอะไรที่มันเป็นปัจจุบันทันด่วนหรอก นะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเครื่องออกมาวันนี้แกะดูแกะซ่อมไม่ใช่ไอ้นี่เครื่องมันระยะเวลาผู้ใช้ใช้จนมันพังแล้วค่อยเอามาซ่อม มันก็เลยไม่เป็นคลิปใหม่มันอะไรหรอกมันเป็นคลิปใหม่อยู่แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ นะนี่ก็เป็นแบบนี้ แกะออกมานี่กว่าจะแกะออกมาได้กว่าช่างจะทำได้ กว่าช่างจะไปถึงจุดที่จะทำงานก็คืออยู่ด้านล่างนู่นนะ เพื่อนลองคิดดูนะเนี่ยช่างต้องถอดนะแบตเตอรี่ออกนะแล้วช่างก็ต้องหมุนน็อต นะครับนะแล้วช่างก็ต้องดึงตัวนี้ออกมาด้วยความยากลำบากเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงยากมากเห็นไหมครับมันติดเห็นไหมครับสิมาดึงโลกนี้ไม่ได้เอาติดมากเลยครับ ประมาณนี้ ปาด เนี่ยแจ็คมันฉีกเนี่ย เห็นไหมนี่ นะครับเสียบแรงเกินนะครับ พอมันฉีกอย่างนี้นะเพื่อนเลยเอาไงอะครับ อืม เราจะชำนาญไหมล่ะครับไอ้แบบเนี้ย มันจะชำนาญยังไงล่ะครับก็มันฉีกกับลายวงจรมันถึงขาดขนาดนั้นอ่ะ มันทำยังไงอ่ะเพื่อน เอาออกก่อนดีกว่า เราจะเห็นได้ชัดขึ้น นี่ผม จะเอาไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวตัวแจ็คนี่ออก เพื่อที่จะดูว่าลายวงจรมันฉีกขนาดไหนผมจำเป็นต้องให้ความร้อนในส่วนของไอ้แจ็คชาร์จนี่ แล้วทีนี้ไอ้แจ็คชาร์จนี่พอพอมันร้อนแล้วปุ๊บมันจะหลุดลงมาตรงนี้ พอมันหลุดตรงมาตรงนี้แล้วปัญหามันจะเกิด มันจะเกิดปัญหาอะไรครับ มันจะมาลวกโต๊ะเฮาเนี่ยมันจะมาใหม่เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วต้องดูหน่อย ให้มันหลุด แล้วก็เขี่ยมันกระเด็นกระดอนไปนู่นดูครับ นี่ความร้อนก่อน ตัวนี้ก็คือละลายทิ้งแล้วนะครับไม่ไม่ได้เอาตัวนี้มาเข้าไปอีกแล้วนะ ตัวนี้เอาทิ้งเลยไหนๆเห็นไหมมันร้อนแล้วไปแล้วนู่นนู่นนู่นไปแล้วอ่าเห็นไหมมันไปแล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อน โอ้ยลายวงจรมันฉีก มันยังเหลือ สามจุดสาม ขาให้เราได้ต่อได้เนี่ยในกรณีนี้ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม เห็นไหม นี่เนาะ มาขยายเข้าไปอีกนั่นเป็นไงบ้าง นั่นน่ะเดี๋ยวทำความสะอาดออกนะครับทำความสะอาดออก เราจะได้เห็นชัดๆเอาตะกั่วเอาอะไรที่มันอยู่ที่ตรงขาที่มันไม่เรียบนะออก เราจะเห็นชัดๆนะเพื่อนนะ ในกรณีทำความสะอาดออกมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โหมันไม่ได้เสียหายอะไรหนักหนา นะครับ เพียงแต่ว่าจุดยึดตัวนี้ นี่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  มันหายไปแค่จุดเดียวแค่นั้นเองอย่างน้อยก็มีตั้งสามจุดนะครับก็สามารถที่จะทำได้ ใส่แจ็คเข้าไปแล้วก็บัดกรีตัวนี้ให้ได้ แล้วนี้ก็หาเหล็กอะไรมาทำอันนี้ให้มันแน่นขึ้นแทนขานี้หรือว่าอยากจะขูดนี้ก็ได้ทำได้นะครับขูดตัวนี้ ดึงตะกั่วไล่ตะกั่วมานี่ก็ได้ไม่ต้องเอาเหล็กมานี่ก็ได้เออ อันนี้ก็คือในส่วนของ Micro ยู เอส บี นี่ นะครับ แล้วทีนี้แกะออกมาก็จะเป็นอันเล็กๆนี่ แล้วก็ใส่เข้าไป เออเวลายามใส่เวลายามใส่เข้าไปมันจะมีรูอยู่เล็กๆนะเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกๆนะมันจะมีรูเล็กๆอยู่นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับนะใส่เข้าไปมันจงล็อกพอดีเลยนะครับ แล้วทีนี้อ่าเราเห็นรูเห็นอะไรมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับนะเพื่อนๆที่เข้ามาดูเก่านี่ดูไม่ถึงขนาดนี้หรอกเพราะยังไงก็เปลี่ยนแจ็คชาร์จ <laughs> บางคนนี่ดูดข้อมูลอย่างเดียวเลยเอาคลิปอะไรลงดูอย่างเดียวเลย หลายแบบเนี่ยมันก็จะลงร่องมันพอดับพอดีเลยนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหม แฟบนี่เห็นไหมมันก็จะพอดีเลยเห็นไหมเพื่อน เออแล้วทีนี้เราก็บัดกรี เออแล้วทำไมมันจะไม่แน่นล่ะครับ ใช่ไหม แต่ว่าการบัดกรีเนี่ยเพื่อนต้องมีหัวแรงที่มันปลายแหลมๆหน่อยนะเพราะว่าขาด้านหลังมันค่อนข้างที่จะ ที่ที่จะเล็กนะครับนี่มันมันเล็กมันเล็กมาก เอ่อการที่เราจะบัดกรีเราจะยึดขาด้านข้างนี้ก่อนยึดให้มันได้ก่อนแล้วค่อยบัดกรีตัวนี้ที่หลังก็ได้ มันง่ายมาก นี่ผมจะเริ่มบัดกรีจากไอ้ตัวหลังๆเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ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 นี่เห็นไหมครับ แล้วทีนี้มัน ก็ยังไม่ได้บัดกรีนะแถวนี้แถวนี้ก็ยังไม่บัดกรีมันก็จะไม่หลุดนะ ก็เนื่องจากว่าเรายึดตัวนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อน ทีนี้เอาไงครับเอาไงต่อครับท่านครับเอาไงต่อครับก็บัดกรียืดขามันเองครับนะ มันจะเล็กมากเว้ย เพื่อนๆต้องมีไอ้พวกที่มันเป็นแว่นสายตาพวกอะไรพวกนั้นมันจะแจ๋วมากนะครับสำหรับผู้ที่มีอายุประมาณสักเท่ากับช่างวิทย์นะครับ สี่สิบอัพนะครับนะเพื่อน ผมอายุสี่สิบแล้วนะบอกให้ อายุสี่สิบยังจะโตขึ้นเด็กน้อยเนี่ยมาล็อกก็แก๊กอยู่ <laughs> สันดานเด็กน้อยตัวนี้โอ้ทุกคนก็เป็นเด็กหมดนั่นแหละครับ ประเพณีทุกอย่างเป็นเด็กนะครับไปดูหมอลำไปเต้นเอาความเมามาตั๋วซื่อๆได้นะที่จริงแล้วอยากเป็นเด็กนะครับบุญบั้งไฟครับบุญบั้งไฟคืออะไรครับบุญบั้งไฟยโสธรครับอยากเป็นเด็กนะครับอยากไปฟ้อนอยากไปเฮ็ดเป็นเด็กน้อยเล่นขี้ตมเลยนี่ อยากเป็นเด็กน้อยเป็นแนวอื่นทุกคนมีความเป็นเด็กหมดละครับ เอาให้สนุกไปทุกสิ่งทุกอย่างทำให้มันเกิดความสนุกขึ้นมานะเพื่อน อย่าไปซีเรียส อย่าซีเรียสได้ไปน้องเพราะว่าเฮาบ่แม่นยุ่งเด้ นะนะครับเวลาทำงานเวลาทำงานบรรยากาศให้ทำงานก็ให้มันสนุกสนานนะครับ เป็นอย่างนั้นทำเป็นคลิปวิดีโอก็เหมือนกันก็ให้เพื่อนๆดูแล้วให้เกิดความสนุก นะครับเกิดความสนุกด้วยเพราะว่าคนเรามันชอบดูตลกมันก็ต้องทำให้เหมือนผมก็เล่นตลกไม่เป็นนะพูดถึง นี่ก็บรรจงบัดกรีไปนะครับมันค่อนข้างเล็กนะครับเพื่อนๆค่อยๆบัดกรีไปนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ก็บัดกรีเสร็จแล้วนั่นนะ หัวแรงเขี่ยเขี่ยเขี่ยหน่อยมันก็บัดกรีมันก็ติดแล้วเพราะว่าขามันเล็กเพื่อนเอ้ย เออความรู้ก็เป็นแบบนี้บางคนบอกว่ามาดูช่างวิทย์ได้ความรู้เยอะจะไม่ได้ความรู้ได้ยังไงผมให้ความรู้เนี่ยแต่ไม่ได้เรียกว่าการสอนนะเพราะว่าการสอนมันไม่ใช่อะไรที่มันง่ายๆการสอนนี่มันเป็น ถ้าใช้คำว่าสอนนี่มันไม่ได้หรอกนะครับไม่ได้สอนนะครับนี่แนะนำเพื่อนๆนี่ทำแบบนี้ ตามเหตุการณ์มันนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็ ผมขูดกะว่าจะลากตะกั่วมันลากไม่ได้นะครับ ลากไม่ไหว ขูดต่อไปอีกหน่อยนึง แล้วทีนี้ก็ค่อยเอาพวกขาตัวต้านทานอะไรมาทำให้ตรงนี้มันแน่นหนาขึ้นมาหน่อยนะครับมันต้องยึดขานี้ด้วยนะเพื่อน เนี่ยครับพวกขาตัวต้านทานอะไรพวกนี้ เนี่ยแบบนี้นะครับ ทำตรงๆหน่อยก็ได้ ทำไมมือสั่นๆวะ นี่เนาะเอียงๆมานิดหน่อยนึงดิ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ ในส่วนของความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะไม่หลุดง่ายแล้วล่ะนะครับทีนี้เพื่อนๆก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ลองชาร์จดู เนี่ยก็โอ้โหแน่นมากนะครับเพื่อนๆเออ เพราะว่าไอ้พวก ยู เอส บี ชาร์จอะไรพวกเนี้ย เวลาเสียบเข้าไปก็จะค่อนข้างที่จะเสียบเข้าไปแรงหน่อยนะครับ มันเสียบไม่เข้าเด้มันเสียบแรงหน่อยสิ แล้วทีนี้มันก็ทำให้ แจ็คมันเข้าไม่ตรงร่องตรงรูมัน มันก็แตกก็หักไป ก็เกิดความเสียหายแบบนี้นะครับเห็นประจำนั้นเพื่อน หยิบยกตัวนี้มาเล่าให้เพื่อนฟังนะท่านเพื่อนซ่อมพวกนี้เพื่อนจะได้ฝึกการบัดกรีด้วยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวลองชาร์จดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรต่อไปลองชาร์จดูก่อนนะ มันจะชาร์จได้หรือไม่อย่างไรครับเนี่ย ถ้าชาร์จได้มันจะเป็นไฟแดงขึ้นมาตรงนี้เนาะ โอ้ได้นะครับ เยี่ยมเลย เห็นไหมครับ มีไฟแดงขึ้นมาก็ชาร์จได้แล้ว ถอดออกมา ชาร์จใหม่ บางคนรำคาญว่าแจ็คมันเล็กแล้วมันแตกบ่อย ไปเอาแจ็คตัวใหญ่แจ็คตัวกลมใส่เพื่อนเลย หรือว่าทำแจ็คอื่นใดที่มันไม่ใช่แจ็คแบบนี้ มันใช้งานได้นะเพื่อนแต่มันก็บางทีมันก็ไม่เหมาะสมที่จะเอามาใช้งาน ก็คือมันจะทำให้เครื่องมันพัง บางคนเอาแจ็คตัวนี้ครับ ไปดัดแปลงเอาแจ็คตัวนี้ แจ็คแบบแจ็คหูฟัง แล้วทีนี้ผู้ใช้เสียบผิดครับมาเสียบเข้ารูนี้พังเลยนะครับ บางคนใช้แจ็คพวก ดี ซี หัวกลมๆนั่นนะครับ อ่าพวก ดี ซี หัวกลม เอาไปเจาะติดตั้งใส่เพิ่ม ใช้งานดีไหมครับดีครับ แต่มันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือในกรณีที่ว่า สายชาร์จที่ใช้อยู่ประจำนะมันหายไปมันหาไม่เห็น อะไรก็ตามที่เป็นเป็นเหมือนมันมีรูเหมือนเหมือนกันก็เอามาเสียบ ไปได้ power supply ของคอมพิวเตอร์มาเสียบ เครื่องพังครับ โอ้โหแทนที่จะใช้งานได้กลับเป็นพังไปได้ทิ้งไปก็มีนะครับมันเอาคืนไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้ลูกค้ามีการ modify ตัวนี้ใหม่ ไม่ไม่ไม่โม นะครับ ผมไม่โม้เลยตัวนี้ ถ้าแจ็คมันเป็นแบบนี้ใช้แจ็คแบบเดิม นะครับ เพื่อความปลอดภัย เครื่องจะได้ใช้ได้ยาวๆ ถ้ามันแตกก็แค่เปลี่ยน ไม่อยากให้แตกก็ดูดีๆด้วย มันมี ลักษณะของแจ็คที่มันแตกต่างกันก็พิจารณาแล้วเสียบเข้าไป ก็แค่นั้นเอง นะครับ เครื่องจะได้อยู่กับเราไปยาวๆ สาม ปี สี่ ปีก็ว่าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าซ่อมเสร็จแล้วใช้งานได้บ้างอาทิตย์หน้าไม่อีกแล้ว เป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ ส่วนมากผมจะไม่โม้นะครับ เกี่ยวกับเนี่ย <laughs> เพราะว่าโมก็คือการโม้ <laughs> ประกอบสะอายมันแล้วล่ะ เนาะเว้าหลายใหญ่ห่างเขาสิให้ ในที่สุดก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ KTS หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง